สวัสดีครับนี่คือช่อง Drive Keng D เป็นช่องที่นำเทคนิคการขับขี่มาปรับใช้ให้เหมาะกับการใช้รถใช้ถนนโดยทั่วไปของคนไทยนะครับมาครับวันนี้ผมก็จะมาสาธิตวิธีการเปลี่ยนยางครับแต่ว่าผมจะไม่ได้มาทำเองผมจะให้มนุษย์แม่บ้านเป็นคนทำนะครับเพราะว่าผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าถ้าเกิดเห็นว่ารถเขายางมีปัญหายางแบนยางรั่วขึ้นมาอย่างเงี้ยครับแล้วเขาจะสามารถเปลี่ยนยางได้ด้วยตัวเองไหมผมก็จะมาบอกวิธีการเปลี่ยนยางให้เขาทีละขั้นตอนไปนะครับก็ถ้าเขาทำไม่ได้ตรงไหนเดี๋ยวผมค่อยไปช่วยเขานะครับ นี่ก็คือหน้าตาของมนุษย์แม่บ้านนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันซิว่าเขาจะสามารถเปลี่ยนยางคนเดียวได้ไหมแล้วผมจะต้องช่วยอะไรเขาหรือเปล่าเอาเลยครับ ขั้นตอนแรกนะครับสิ่งที่เราจะต้องทำเลยก็คือเข้าเกียร์ว่างหรือเข้าเกียร์จอดสำหรับเกียร์ออโต้นะครับแล้วก็เข้าเกียร์จอดไว้แล้วก็ดึงเบรกมือครับเพราะว่าการที่เรายกแม่แรงขึ้นมาครับจังหวะที่เราใช้ประแจในการถอดล้อครับรถมันอาจจะมีการขยับแล้วทำให้รถตกจากแม่แรงได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ดึงเบรกมือด้วยนะครับ แล้วก็ดับเครื่องครับ เสร็จแล้วเราก็เปิดฝาท้ายครับเพื่อที่จะเอาเครื่องมือแล้วก็ ยางอะไหล่ออกมาครับ ยกออกมาเลย แล้วก็เอาอีกชั้นหนึ่งออกมาครับ ยกถาดออกมา พอเรายกถาดออกมาเราก็จะเห็นยางอะไหล่แล้วครับจุกดำออกครับแล้วก็เอาตัวนี้ออกครับ แล้วก็อุ้มยางออกมาครับดูซิอุ้มไหวไหม เอาออกมาแล้วก็มานี่ครับยางอะไหล่ตัวนี้ก็จะเป็นยางที่สำหรับใช้ชั่วคราวเท่านั้นนะครับไม่สามารถเอามาใช้เป็นล้อทดแทนได้นะครับนี่ครับจะเขียนไว้เลยว่า temporary use only ครับก็คือจะใช้สำหรับเมื่อ เกิดเหตุฉุกเฉินไม่คาดฝันใช้ชั่วคราวเท่านั้นนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับได้เขียนบอกไว้นะครับว่า max speed ก็คือ 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับเพราะว่าอะไรถึงขับได้แค่ 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับเพราะว่าด้วยตัวยางอะไหล่ตัวนี้ออกแบบมาเพื่อให้ใช้ชั่วคราวเท่านั้นก็อาจจะไม่ทำโครงสร้างมาเพื่อรองรับให้เราขับเร็วขนาดนั้นด้วยความกว้างเท่านี้แล้วก็ด้วยโครงสร้างข้างในเองด้วยถ้าสมมุติว่าใช้ความเร็วเกินนะครับหนึ่งก็คือยางเท่านี้ครับมันจะไม่สามารถยึดเกาะถนนได้ดีแล้วก็2ก็คือว่าตัวยางครับเวลาเราวิ่งไปเร็วๆมันจะเกิดแรงเหวี่ยงหนีศูนย์ครับก็คือหน้ายางเนี่ยครับมันจะเริ่มขยายตัวขึ้นขยายตัวขึ้นจากแรงเหวี่ยงหนีศูนย์กลางนะครับแล้วถ้ามันขยายตัวออกมาเรื่อยๆนะครับมันจะทำให้ยางอันเนี้ย เสียรูปแล้วก็ไปจนถึงขั้นเกิดการระเบิดได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นก็ขับด้วยความเร็วไม่เกิน 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้นนะครับต่อมานะครับวิธีที่จะใส่อันนี้จะเป็นด้านหน้าของยางนะครับเราก็จะดูได้จากนี่ครับมีจุ๊บลมมีสติกเกอร์ตัวล้อเนี่ยครับมันจะยื่นออกมาทางด้านนอกของยางนะครับก็เราจะเอาด้านนี้ครับหันออกมาด้านนอกแต่ว่าก่อนที่เราจะมาเปลี่ยนยางอันเนี้ยใส่เข้าไปเราก็จะต้องถอดล้อที่มันมีปัญหาออกก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการถอดล้อกันครับนี่ก็จะเป็นหน้าตาของเครื่องมือที่ใช้ในการเปลี่ยนยางนะครับ1ก็คือเป็นแม่แรงนะครับ2ก็จะเป็น หูตะขอที่เอาไว้เกี่ยวกับแม่แรงนะครับ3ก็จะเป็นตัวบล็อกนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่ามันใช้งานยังไง ก่อนที่เราจะยกแม่แรงขึ้นนะครับสิ่งที่ห้ามลืมเลยก็คือเราจะต้องคลายน็อตล้อออกก่อนครับเพราะว่าถ้าเราไม่คลายน็อตล้อตอนที่ยังไม่ยกรถนะครับถ้าเรายกขึ้นไปแล้วอ่ะมันอาจจะขันออกไม่ได้ล้อมันอาจจะหมุนฟรีหรือว่ามันอาจจะทำให้รถเกิดอุบัติเหตุตกแม่แรงได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเราจำเป็นจะต้องคลายน็อตล้อก่อนที่เราจะยกรถขึ้นไปนะครับงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มการขันน็อตออกกันเลยครับอ่ะก็เอารูเนี่ยครับ ใส่เข้าไปในน็อตเนี่ยครับ
อันไหนก็ได้เหรอ
อันไหนก่อนก็ได้อ่ะต้องใส่เอาปลายชี้ไปทางหลังรถนะครับเพื่อที่เป็นการขันออกทวนเข็มนาฬิกาครับเดี๋ยวเราเหยียบเลยครับ
ขนาดขึ้นทั้งตัวก็ยังไม่ได้นะเนี่ย
ก็ดูทรงแล้ว ไม่ออกแน่นอนเลยครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมช่วยเขาคลายน็อตก่อนดีกว่าอ่ะนี่นะครับก็สวมเข้าไปให้แน่นนะครับแล้วก็จับไว้ก็ได้ครับกันประแจดีดออกแล้วก็เหยียบลงไปครับ นี่ครับก็เหยียบออกแล้ว ตัวต่อไปครับ อ่ะนี่ครับขั้นตอนต่อไปก็คือการยกรถขึ้นครับ เราก็ดูนะครับด้านหูนี่จะต้องอยู่ข้างนอกนะครับวางแม่แรงให้มั่นคงนะครับแล้วก็มารับกับตัวครีบนี้นะครับ ก็เราก็ขันไปก่อนก็ได้ครับแล้วเดี๋ยว พอใกล้ๆแล้วเราค่อยมาเล็งอีกทีหนึ่งวิธีการใช้นะครับก็คือเราเอาเขามีตะขอให้ครับ เราก็เอาตะขอเนี้ยมา สวมเข้ากับตัวรูนี้นะครับก็หมุนไปเรื่อยๆครับ อ่ะพอใกล้ๆแล้วเราก็ขยับครับ อ่ะพอดู ตรงแล้วทุกอย่างเช็คทุกอย่างแล้วตัวแม่แรงมั่นคงแล้ว อ่ะ ก็ขันขึ้นต่อเลยครับอ่ะใช้ด้ามต่อเลย ฝั่งไหนก็ได้ อ่ะนี่นะครับเราก็จะเห็นว่า รถก็จะค่อยๆลอยขึ้นมาแล้วถ้าได้ความสูงประมาณนี้แล้วก็หยุดก็ได้ครับอ่ะแล้วก็เราก็เอาอุปกรณ์ออกมา แล้วก็เอาตัวบล็อกเนี่ยครับไปหมุนล้อออกต่อ อ่ะก็เอาหมุนน็อตออกครับ ทีละตัว พอเหลือตัวเดียวแล้วก็ระวังหน่อยนะครับเพราะว่า ล้อรถอ่ะมันจะ ค่อยๆคลายตัวออกมาตามน็อตออกมาด้วยมันอาจจะ หล่นออกมาทับตัวเราได้นะครับเพราะฉะนั้นก็เท้าเหยียบไว้อย่างเงี้ยนั่งอย่างเงี้ยแล้วก็เอาเท้าเหยียบ นี่ก็คือท่านั่งที่ป้องกันล้อตกลงมานะครับก็คือใช้เท้าเนี่ยยันล้อไว้แล้วอีกมือนึงก็หมุนตัวน็อตครับเนี่ยแล้วล้อมันก็จะไม่ตกลงมาทับเราครับนี่ครับนั่งยันไว้เลย พอเราเสร็จแล้วเราก็ ยกออกมาเลย ยกไหวไหม นี่นะครับก็เอาล้อออกมาเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปนะครับก็คือการที่เอาตัวล้อยางอะไหล่เข้าไปใส่แทนครับก่อนที่เราจะยกนะครับให้เรากลิ้งตัวฐานล้อครับเข้าไปให้ชิดกับตัว ดุมล้อให้มากที่สุดเพื่อที่ว่าเราจะได้เล็งรูได้ง่ายนะครับเนี่ยครับเราก็จะสามารถเล็งรูน็อตให้มันตรงเลยแล้วเดี๋ยวเราก็จะยกใส่ทีเดียววิธียกนะครับให้เราเอามือสองข้างมาจับบริเวณต่ำกว่าจุดกึ่งกลางนะครับแล้วก็ยกขึ้นไปถ้าเราเล็งรูตรงแล้วเราก็แค่ยกขึ้นไปคล้อง2รูครับพอคล้องได้2รูแล้วที่เหลือก็ตรงหมดเลย นั่นแหละนั่นแหละสวย พอเราใส่เข้าไปได้แล้วใช่ไหมครับ แล้วถ้าไม่เหยียบมัน ล้อมันจะแบะออกมาแล้วมันจะทำให้เราใส่น็อตยากเพราะฉะนั้นพอเรายกขึ้นมาได้แล้วนี่ครับก็คือเอาเท้าที่เราถนัดนะครับ เหยียบมันไว้เลยดันมันไว้เลยแล้วเราก็จะสามารถปล่อย1มือหรือ2มือก็ได้ครับเราก็จะสามารถที่จะหมุนน็อตใส่ได้โดยที่ล้อมันไม่ตกลงมาใส่เราครับ วิธีใส่ก็ถ้าจะให้ดีนะครับใส่ข้างล่างก่อนเพราะว่าล้อด้านล่างมันจะชอบแบะออกมาเราหมุนไปเลยครับหมุนไปให้น็อตชนล้อเลย ได้แล้วพอใส่เข้าไป1ตัวแล้วเราก็เปลี่ยนท่าก็ได้ครับถ้าท่านี้มันเมื่อย อย่างเงี้ยมันก็ไม่ตกลงมาแล้วต่อไปก็ใส่ในตัวตรงข้ามครับ แล้วก็ตรงข้ามใช่แล้วก็ตรงข้ามครับก็คือตัวนี้ เหตุผลที่เราจะต้องมาใส่น็อตล้อในทิศทางที่ตรงกันข้ามกันก่อนนะครับก็คือว่าถ้าสมมุติว่าเรามาใส่ตัวหนึ่งแล้วหมุนแน่นไปเลยแล้วถ้าเรามาใส่ตัวข้างๆแล้วก็หมุนแน่นไปเลยครับบริเวณด้านล่างเนี้ยมันจะถูกกดแน่นเลยแล้วจะทำให้บริเวณด้านบนนะครับมันจะเกิดการไม่แนบสนิทครับวิธีการขันแน่นก็เหมือนกันนะครับไล่ลำดับการขันแน่นเหมือนกันเลยครับเดี๋ยวเราเริ่มจากการขันมือก่อนครับ ก็เอาแค่พอให้เราตึงมือจนขันต่อไม่ได้ครับแล้วก็พอก่อนเพราะเดี๋ยวยังไงเราจะต้องเอารถลงมาแล้วก็ขันแน่นอีกทีหนึ่งวิธีการเอาลงก็ทำเหมือนเดิมครับเอาตัวตะขอเนี่ยคล้องเข้าไปแล้วก็คล้องกับตัวประแจเหมือนเดิมครับแล้วก็หมุนลง นั่นแหละ พอลงมาแล้วเราก็หมุนแค่ตัวตะขอก็ได้ครับแล้วก็เอาแม่แรงออกมาเลยครับ แล้วพอเราเอาแม่แรงออกมาแล้วต่อไปเราก็คือการขันน็อตให้แน่นครับเอาด้ามบล็อกครับมาใส่เข้าไปคราวนี้ทิศทางตามเข็มแล้วนะครับขาขันออกเราทวนเข็มขาขันเข้าเราตามเข็มนะครับ วิธีการก็เดี๋ยวจับตรงนี้ไว้ด้วยเพื่อที่จะกันไม่ให้มันกระเด็นไม่จำเป็นจะต้องสูงมากนะครับก็เอาแค่ระดับประมาณเนี้ยแล้วก็เหยียบลงมาเนี่ยครับก็คือแรงผู้หญิงเหยียบไม่ลงแล้วก็พอแล้วนะครับ นี่ก็จะเป็นการสำเร็จภารกิจในการที่จะเปลี่ยนยางนะครับก็ จริงๆแล้วผู้หญิงตัวเล็กๆคนเดียวก็สามารถทำได้ครับอาจจะติดปัญหาในการที่จะเหยียบคลายน็อตล้อตอนแรกเท่านั้นเองครับซึ่งสมมุติว่าถ้าเราออกแรงอย่างถูกต้องนะครับเราก็จะแค่สวมบล็อกเข้าไปครับแล้วก็อาจจะจับตรงนี้ไว้ครับแล้วเราก็เอาตัวเท้าครับเรา มาเหยียบส่วนปลายนะครับแล้วก็ เหยียบลงไปเท่านี้ครับก็ถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆเกิดปัญหานี้ครับเปิดคลิปนี้ดูก็ค่อยๆทำไปทีละขั้นตอนครับตามสเต็ปไปเรื่อยๆใจเย็นๆไม่ต้องรีบร้อนนะครับหรือว่าถ้าทำไม่ได้จริงๆก็สามารถเรียกคนที่เราไว้ใจคนผ่านไปผ่านมาแถวนั้นหรือว่าโทรไปตามเบอร์ฉุกเฉินของสถานที่ต่างๆให้เขามาช่วยเราเปลี่ยนยางได้นะครับแต่ว่าถ้าเราทำเองได้ก็ดีครับไม่ต้องรอครับ งั้นวันนี้ผมขอตัวไปก่อนนะครับขอให้ปลอดภัยสวัสดีครับ ก็หลังจากจบคลิปแล้วก็จะต้องมารับใช้กรรมในการที่จะเปลี่ยนล้อให้กลับไปเป็นเหมือนเดิมนะครับ